ทุกคนครับ ทุกคน เมื่อวานได้ตัว วันนี้ได้ skin เฮ้ย คืออยากจะไลฟ์นะ แต่ว่านี่ก็ ตี 2แล้วใช่ปะก็ขี้เกียจละ <laughs> ขี้เกียจขึ้นไลฟ์แล้วก็นั่ง แต่ว่าก็นั่งเล่นชิวๆอยู่ แล้ว อยากสุ่ม อยากได้ skin แล้วมันก็มีแบบมีของสุ่มอยู่ใช่ปะก็กดสุ่ม แล้วก็ออก ใจร้าวเติมไปตั้งหลายพันไม่ออก ผมมาสุ่มฟรีออกอีกแล้ว ว่าตัวออกก็สุดแล้วนะ ตัวออกตู้ปกตินี่ก็สุดแล้วนะ 0.035 อันนี้ไม่รู้ว่า skin น่าจะกี่เปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามันก็เป็นในตู้ของมันเอง มันก็คงไม่รู้ออกตู้ปกติเปล่า แต่ว่าผมได้ skin ของเทพยอนกัญชาอีกแล้วทุกคนครับ Amazing ติดต่อกัน 2 วันติด เฮ้ย คือ ต้องย้ำอีกครั้งว่าเมื่อวานได้ตัวละครจากตู้ปกติแล้วเราคือโคตรสุดยอดแล้ว วันนี้เราได้ skin ที่ rare โคตรๆเฮ้ย คือมัน โอ้ my god คือน้องรักผมอะส่วนผมโคตรรักน้องเลยตอนเนี้ย คือแบบ สุดๆอะขอบคุณทุกคนมากเลยครับ ขอบคุณจริงๆนะครับ ขอบคุณมากสำหรับการกดติดตามกดไลค์ ขออนุญาตมาขิงมา โอ้โห มาพูดคุยหน่อยนะ อันนี้นะ เป็นอัดคลิปนะอันนี้ โอ้โห ไม่ได้อัดคลิปลง ไม่ได้อัดคลิปนานมากอะแต่ว่ามันต้อง โอ้โห นิดนึงนะอันนี้ โอ้โห ขอบคุณทุกคนมากเลยครับ ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณน้อง ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างครับ ผมขอบคุณนก ขอบคุณจริงๆ แล้วผมก็ได้ ผมก็แบบว่ามันก็มาแบบปกติ ก็คิดว่าก็คงไม่มีอะไรแล้ว อยู่ดีๆมันก็มา อยู่ดีๆนกก็บินมา มีคริสตัล มี โอ้ my god ผมนี่ร้องเลย ทุกคนครับ เย่ ไม่รู้จะเย่ยังไงแล้ว ผมนี่กำลังแบบเคลียร์เล่นกิจกรรมเล่นเนื้อเรื่องเรื่อยๆอยู่ แล้วก็มันก็มาทุกคน <laughs> ขอบคุณมากเลยนะครับทุกคน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันนะครับ ในสตรีมนะทุกคน เย้